สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องเลขสวยพารวยกันแต่เช้าเลยนะคะ ก็คลิปนี้ค่ะ แอดก็มีแนวทางดีๆนะคะ ในส่วนของเลขเด็ดมาฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆกันเช่นเคยเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นของลงเร็วลืมเร็วนะคะ ของอาจารย์คมนะคะ เลขประชานิยมแอดสายฟ้านะคะ หวยคนสุรินทร์แล้วก็ยังมีสำนักอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราลองไปรับชมกันเนาะว่าจะมีสำนักอะไรกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นค่ะทางช่องของเราเป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอข้อมูล เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ แล้วก็ทางช่องของเราไม่สนับสนุนการพนัน หรือสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดด้วยนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยเนาะแล้วที่สำคัญโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ เรามาดูแนวทางสำนักแรกกันก่อนเลยนะคะ จะเป็นของแอดสายฟ้าค่ะของโชคดีนะคะ คลิปที่แล้วที่แอดได้อัปโหลดไปอันนั้นต้องกราบขอประทานโทษนะคะ เป็นชุดข้อมูลเดิมค่ะ ส่วนแนวทางงวดนี้ค่ะ เจาะเลข3ตัวบนก็จะมี624นะคะ627แล้วก็629นะคะ ส่วนเจาะ2ตัวก็คือ44นะคะ45แล้วก็46นั่นเองเนาะก็ลองดูค่ะนะคะ ใครที่ติดตามอยู่แอดก็นำมาฝากกันแล้วก็ขอบคุณของแอดสายฟ้าด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของอาจารย์เต๋านะคะ ชุดสรุป3ตัวบนนั่นเองเนาะแนวทางงวดนี้ค่ะ ก็จะมี812 782 454 656แล้วก็456นะคะ ส่วนตัวเน้นหางเดียวของเขาก็คือ182เลยนะคะ ยังไงก็หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลติดไว้ถ้าใครชอบเนาะเลขนี้น่าจะอั้นอยู่เหมือนกันสำหรับ82นะคะ ก็ขอบคุณของอาจารย์เต๋าด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของลงเร็วลืมเร็วนะคะ ก็อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา ก็เข้าไปในส่วนของเลข38ตัวกลับนั่นเองเนาะ แนวทางงวดนี้ค่ะ เด่นล่างของลงเร็วลืมเร็วนะคะ ก็ให้เลข2เลข8เลข1แล้วก็เลข3นะคะ ให้มาอยู่4ตัวด้วยกันเนาะ ส่วนตัวเจาะค่ะจะมี12 13 41 42 78แล้วก็71ด้วยกันนะคะ ก็ของลงเร็วลืมเร็วนี่ก็ค่อนข้างที่จะเดินดีเข้าดีอยู่เหมือนกันนะคะสำนักนี้ถ้าใครไม่รู้ว่าจะเล่นเลขอะไรดีก็ลองเก็บไว้พิจารณาได้สำหรับสำนักนี้เนาะ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากลงเร็วลืมเร็วด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นหวยคนสุรินทร์นะคะ อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดก่อนของเขา ก็พลาดไปอย่างละแต้มนะคะ ในส่วนของทั้งเลขบนแล้วก็เลขล่างเลย แนวทางงวดนี้ค่ะ แอดนำมาฝากกันแล้วนะคะ หวยคนสุรินทร์ค่ะ 3 ตัวบนก็จะมี 726 354 523 แล้วก็ 324 ด้วยกันนะคะ 2 ตัวบนก็มี 26 นะคะ 54 23 แล้วก็ 24 ด้วยกันเนาะ ต่อมาเรามาดูแนวทาง 2 ตัวล่างกันเลยค่ะ จะมี 31 52 53 58 82 92 95 แล้วก็ 99 นั่นเองเนาะ ก็อันนี้ลองดูค่ะนะคะ หวยคนสุรินทร์ก็มีเข้ามีหลุดนะคะ แต่ของเขาก็ไม่ถือกับว่าขี้ริ้วขี้เหร่นั่นเองเนาะ ก็ขอบคุณของหวยคนสุรินทร์ด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ ของอาจารย์คมนะคะ อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขา ก็เข้าทั้งในส่วนของเลขบนแล้วก็เลขล่างเลยนะคะ แต่เลขบนก็คือออกตัวกลับนั่นเองเนาะ แนวทางงวดนี้ค่ะ แอดนำมาฝากกันแล้วนะคะ ก็จะมี 26 นะคะ 27 28 29 36 37 38 แล้วก็ 39 นะคะ 46 47 48 แล้วก็ 49 นะคะ 56 57 58 แล้วก็ 59 ด้วยกันนะคะ ก็ลองดูค่ะ ของอาจารย์คมของเขาก็เข้าดีอยู่นะคะ ก็มีเข้ามีหลุดบ้างเนาะ ก็ประมาณสัก 60% ได้ที่เข้านั่นเองนะคะ ก็ขอบคุณข้อมูลดีๆจากของอาจารย์คมด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของ @Yu นะคะ ก็อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดที่แล้วของเขาเนาะ ก็ถือว่า ตัวเจาะก็ถือว่าหลุดไปนั่นเองเนาะ แต่ก็เข้าเฉพาะแค่เลขเด่นเลขรองนั่นเองนะคะ แนวทางงวดนี้ค่ะ เลขเด่นของ @Yu ให้เลข 5 นะคะ เลขรองคือเลข 4 เจาะเลข 2 ตัวก็จะมี 16 นะคะ 14 15 64 65 แล้วก็ 45 ด้วยกันนะคะ ระวังเลขเบิ้ลก็คือ 55 กับ 44 เนาะ ตัวเน้นก็จะมี 15 65 45 นะคะ ส่วนเน้นสุดๆเลยก็คือ 45 นั่นเอง ต่อมาแนวทาง 3 ตัวค่ะ ก็จะมี 164 165 645 แล้วก็ 145 ด้วยกันนะคะ อันนี้ก็ลองดูค่ะ ใครที่ติดตามของ @Yu อยู่ก็ลองมาแคปเก็บเป็นข้อมูลกันได้นะคะ ก็ขอบคุณของ @Yu ด้วยค่ะ ต่อมากันเลยค่ะ จะเป็นของเลขประชานิยมนะคะ ก็อันนี้เป็นผลงานแนวทางงวดนี้เลยที่แอดนำมาฝากกันเนาะ ก็ตัวเลขของเขาจะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ ถ้ายังไงรบกวน FC ลองแคปเก็บเป็นข้อมูลกันได้เนาะ แอดอาจจะไม่ได้อธิบายทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวคลิปมันจะค่อนข้างยาวเกินไปเนาะ เราก็หาตัวเลขดับลดต้นทุนมาตัดออกสำหรับเราชอบสำนักไหนที่ว่าแม่นๆเนาะ ก็ขอบคุณของเลขประชานิยมด้วยนะคะ ต่อมากันเลยค่ะนะคะกรกาฬสินธุ์ชุด3ตัวนั่นเองนะคะ สรุป3ตัวชุด2ตัวแอดได้อัปโหลดไปแล้วนะคะ ก็สามารถรับชมได้เพิ่มเติมที่ช่องของเราได้เลย ชุด3ตัวค่ะจะมี715 725 816 แล้วก็826ด้วยกันนะคะ ของกรกาฬสินธุ์อันนี้ก็ช่วงนี้ก็ถือว่าพลาดไปหลายงวดอยู่เหมือนกันนั่นเองเนาะ ก็ขอบคุณนะคะของกรกาฬสินธุ์ด้วย ต่อมาค่ะจะเป็นชุดสรุปบนล่างของแอดชวโรจน์นะคะ อันนี้แอดเพิ่งเจอข้อมูลมาก็เลยลองหยิบมาฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆดูเนาะ แต่ตัวเลขเด่นอะไรของเขาก็ถือว่าทำผลงานไว้ดีอยู่นะคะ 2ตัวบนล่างค่ะจะมี 12 13 14 แล้วก็ 15 18 24 25 แล้วก็ 29 45 49 56 แล้วก็ 58 ด้วยกันนะคะ อันนี้ก็ลองดูค่ะ ใครที่ชอบของแอดชวโรจน์ก็ลองรับเลข2ตัวไว้พิจารณานิดนึงเนาะ ใครชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ก็ขอบคุณนะคะของแอดชวโรจน์ด้วยสำหรับแนวทางข้อมูลดีๆค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อมูลชุดนี้ที่แอดนำมาฝากกันเนาะพอดีแอดเจอข้อมูลก็เลยรีบนำมาแบ่งปันให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆไว้ใช้เป็นแนวทางกันเลยเผื่อจะได้หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลติดไว้เนาะ สุดท้ายนี้ค่ะนะคะแอดก็กราบขอบพระคุณเลยสำหรับทุกๆท่านนะคะที่กดติดตามแล้วก็เม้นให้กำลังใจกันอยากหาสำนักไหนค่ะ สามารถเม้นบอกได้นะเดี๋ยวแอดจะพยายามหามาให้ได้มากที่สุดเนาะสุดท้ายนี้แอดก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆน้องๆมีโชคมีลาภนะคะถูกหวยรางวัลใหญ่รางวัลโตกันทุกๆงวดเลยกราบขอบพระคุณค่ะ